ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้โอ้โห ครึ่งแรกของสัปดาห์กับครึ่งหลังของสัปดาห์นั้นต่างกันยังกับฟ้ากับเหวนะครับอืม ครึ่งแรกวันจันทร์และวันอังคารวันพุธแม่งไม่ดีเลยสามวันนี้นะครับ หงุดหงิดเรื่องเงินอึดอัดใจขับรถขับราต้องระวังระวังการพูดคุยกับใครและทำให้เกิดความขัดแย้งจันทร์อังคารพุธสามวันนี้เป็นสามวันที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูด ระมัดระวังเรื่องเงินระวังการเสียรู้ในเรื่องของการเงินสรุปคือสามวันนี้ไม่ดีเลยสักวันหนึ่ง นะฉะนั้นการติดต่อประสานงานใดๆคุณจำเป็นที่ต้องทำโดยเอ่อเขาเรียกว่าระมัดระวัง อย่าเผลอเรอแล้วก็ขับรถขับราพึงระวังด้วยจันทร์อังคารพุธนะครับ พอมาถึงครึ่งหลังพฤหัสศุกร์เสาร์รวมไปถึงอาทิตย์ชะตากับพลิกเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จากที่ต้องระวังในเรื่องการเงินในช่วงสามวันแรกของสัปดาห์กลายเป็นว่าช่วงสี่วันหลังของสัปดาห์ดาวการเงินองศาของดาวนั้นมีการขยับในทางที่ดี นะมีโอกาสจะได้เงินโชคดีเรื่องเงินติดต่ออะไรในเรื่องเงินเงินทองทองล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสำเร็จทั้งสิ้นนี่ยังรวมความไปถึงโชคดีจากการเสี่ยงโชคคุณอาจจะได้อะไรเด็ดๆมาในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ เป็นสามวันที่ดีจริงๆและดาวการเงินตรงนี้นั้นยังรวมความไปถึงคุณติดต่อเจรจาอะไรกับใครไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันยังไม่ success มันอาจจะมา success หรือลงตัวในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านี้ก็ได้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบและก็สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมนะครับ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่มีการขยับย้ายตรงนี้ ดาวพุธดาวพุธเองเนี่ยจะขยับย้ายวันที่สามสิบแล้วก็ไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวมีนนะ ดาวอังคารก็ขยับย้ายด้วยอาทิตย์ก็ย้ายด้วยและไอ้ดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีมีน ย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะเรือนของดาวศุกร์แล้วก็ตัวดาวศุกร์เองก็ย้ายไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าก็คือภพที่สิบชาวมีนมีโอกาสพบรักแบบลับๆแบบไม่เปิดเผย อาจจะมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ซึ่งทางทั้งเขาและเราอาจจะเปิดเผยในความรักนี้ไม่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เปิดเผยแล้วเดี๋ยวก็งานเข้าละสิก็ดาวมันอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะครับมันจะไปเปิดเผยได้ยังไงไปอยู่กับดาวอังคารอย่างเงี้ย นะเปิดเผยแล้วกลับทำให้ทั้งคุณและคนที่คุณเองนั้นคุยด้วยนั้นไม่ได้มีอะไรดีทั้งสิ้นฉะนั้นคบลับๆไปเถอะคุยลับๆไปเถอะไม่ต้องไปเปิดเผยมากนักหรอกเข้าใจไหมฮะ ฮ่านะครับ หรืออีกในหนึ่งนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังสุขภาพของคู่ครองหรืออีกในหนึ่งคู่ครองของคุณอาจจะต้องเดินทางก็ได้ก็ดีครับเดินทางไปก็ดีเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียงเหมือนกันเพราะดาวพุธเดินมรณะเนี่ยระวังเรื่องการการพูดการจามากๆเลย นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี